จงเมื่อเจียงปาอดกลั้นคำดุด่ามีแต่ความรู้สึกตำหนิตนเอง ทุกข์ทรมานทางจิตใจแสนสาหัส แต่เขาไม่เคยคิดถึงว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จนกระทั่งวันหนึ่ง พนักงานเก่าคนหนึ่งเดินทางไกลพันลี้มาถึงห้องเช่าเล็กๆของโรงแรม จงเมื่อเจียงปาจึงเข้าใจ ท่านประธานจัวคุณอยู่ที่นี่จริงๆหรือคุณยังอยู่ที่นี่ไปทำไมรีบหนีไปสิมีคนโพสต์ที่อยู่ของคุณลงอินเทอร์เน็ตซ้ำยังระบุชัดเจนว่าคุณคืออดีตนิติบุคคลของฐานฝึกสุนัขเทียนจือกรุ๊ปบวกกับสื่ออินเทอร์เน็ตหลายค่ายหันมาเต้าข่าวตอนนี้กระจายไปทั่วหมดแล้วคนเลี้ยงมาสติฟทั่วประเทศกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ไอ้มูลค่านี่ยี่สิบกว่าล้านหยวนนะเป็นแค่ตัวเลขที่ประกาศต่อภายนอกตอนขอยื่นล้มละลายเท่านั้น ความจริงตอนนั้นเกี่ยวโยงไปถึงเงินจำนวนขนาดไหนไม่มีใครรู้เฉพาะสวัสดิการของพนักงานทุกคนในตอนนั้นยังมากกว่านี้ไม่รู้กี่เท่าท่านประธานคุณลองคิดดูมันเป็นตัวเลขที่แลกกับครอบครัวซึ่งต้องบ้านแตกสลายขาดตั้งกี่ครัวเรือน ผู้คนที่มากันตอนนี้ยังนับได้ว่าเป็นพวกมีอารยธรรมแล้วนะ พวกที่กำลังกรูกันมาถึงจะเป็นพวกเสียหายร้ายแรงที่สุดถูกปิดข่าวมากที่สุดพวกเขาไม่รู้อะไรทั้งสิ้นรู้เพียงเดียวว่านิติบุคคลก็คือตัวคุณพวกเขาไม่มีอะไรต้องเสียแล้วพวกเขาไม่ได้มาร้องห่มร้องไห้ทวงหนี้กับคุณแต่จะมาเอาชีวิตคุณท่านประธานคุณไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยเลยนี่ไม่ใช่ความผิดของคุณคุณไม่ควรเป็นคนแบกรับเรื่องพวกนี้ หนีหรือจุมจิมปาน้ำเสียงตรมทุกข์ หนีไปที่ไหนคนพวกนั้นซื้อมาสตีพ่อพันธุ์ที่พวกเราเป็นฝ่ายเสนอให้เพราะความไว้ใจในบริษัทของเราตอนนี้พวกเขาต้องบ้านแตกสาแหรกขาดจะให้ผมหนีหรือผมไม่ควรเป็นคนรับผิดชอบงั้นหรือถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องมีใครสักคนรับผิดชอบสิใครล่ะใครจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ อย่าเพิ่งหัวเสียครับท่านประธานผมรู้ว่าคุณทุกข์ใจพูดตามตรงคราวนี้ของผู้จัดการใหญ่ทงเด็ดขาดจริงๆสัญญาในตอนนั้นเขียนขึ้นอย่างรัดกุมตอนนี้บริษัทล้มละลายแล้วผู้เลี้ยงมาสติฟรายย่อยพวกนั้นไม่มีทางฟ้องร้องใครได้เลยสัญญาฉบับนั้นให้ฟ้องยังไงก็แพ้สภาพของพวกเขาย่ำแย่พวกเราเห็นใจพวกเขาได้แต่ว่าท่านประธานจัวคุณจะมัวปล่อยให้เขาลบหลู่อยู่ตรงนี้อย่างเดียวมันไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยนะถ้าคุณอยากช่วยพวกเขาจริงๆอยากช่วยพนักงานเก่าเราจริงๆโปรดลุกขึ้นมาใหม่เถอะครับ ขอเพียงแค่ท่านประธานออกปากระดมคนพนักงานเก่าของเราทุกคนจะติดตามคุณแน่นอน พวกเราเริ่มต้นกันใหม่ท่านประธานผมติดตามคุณมาสิบปีแล้วตามหาพ่อพันธุ์บุกเบิกตลาดสร้างฐานฝึกมีความลำบากอะไรที่พวกเราไม่เคยผ่านตอนนั้นพวกเราเห็นคุณลงมาลุยงานอยู่เคียงข้างพวกเรามีกำลังใจขนาดไหนท่านประธานขอให้คุณยังไม่ล้มพวกเราต้องมีวันที่ลุกขึ้นใหม่ท่านประธานพูดอะไรสักคำสิครับ พนักงานเฒ่าพูดพลางในที่สุดก็อดน้ำตาร่วงไม่ได้จูโมชิงปาโอบไหล่ของพนักงานเก่าแก่คนนี้พูดอะไรไม่ออกอยู่นาน ดวงตาไม่รู้กี่คู่เสียงร้องไม่รู้กี่เสียงความวาดหวังไม่รู้เท่าไหร่ กวนรวมกันเป็นก้อนในหัวสมองของจูโมชิงปา จูโมชิงปานอนอยู่ในห้องพักผู้ป่วยในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเซี่ยงไฮ้เงยหน้ามองเพดานอย่างโดดเดี่ยวเขาครุ่นคิดอะไรต่อมีอะไรมากมายถ้าไม่ใช่เพราะเคยซื้อประกันสุขภาพเอาไว้ตัวเขาขณะนี้แม้แต่เงินสำหรับนอนโรงพยาบาลก็ยังไม่มีจ่ายหมอหนุ่มสวมแว่นคนหนึ่งเดินถือประวัติคนไข้มาที่เตียงของจมูชิงปาถามว่า คุณจัวใช่ไหมครับคืองี้อีกสักครู่เราจะเจาะไขกระดูกของคุณไปตรวจจึงมาขอความร่วมมือจากคุณก่อน ตรวจไขกระดูกหรือจมูชิงปาแปลกใจ ผมก็แค่เป็นไข้หวัดใหญ่อะตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วทำไมต้องตรวจไขกระดูกอะ หมอหนุ่มอธิบายคุณจัวคืออย่างนี้ครับทางเราพบว่าเลือดของคุณมีความผิดปกตินิดหน่อยอ่ะเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดจึงจะเจาะไขกระดูกไปตรวจมันเป็นกระบวนการเล็กน้อยทางเรารับประกันว่าจะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆทั้งสิ้นกับคุณ เมื่อพบสาเหตุของโรคทางเราก็จะปรับแนวทางการรักษาซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของตัวคุณเอง หลังจากเจาะไขกระดูกแล้วทางโรงพยาบาลไม่มีคำตอบอยู่นานจูโมชิงปารู้สึกอึดอัดเตรียมจะออกจากโรงพยาบาลขณะนี้เองแพทย์เจ้าของค่ายแซ่ไตคนหนึ่งจึงสอบถามเขาด้วยน้ำเสียงที่ลังเล คุณจัวคุณมาที่นี่คนเดียวเท่านั้นหรือครับมีญาติมาด้วยไหม จูโมชิงปาขมวดคิ้วเขารู้ดีหากหมอในโรงพยาบาลถามคนไข้ว่ามีญาติสนิทอยู่ด้วยไหมย่อมไม่ใช่ข่าวดีเขาตอบเสียงขุ่นไม่มีผมมาเซี่ยงไฮ้คนเดียวพวกคุณมีเรื่องอะไรก็บอกผมได้เลยโดยตรงอย่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอาการมันเป็นยังไงผมรับได้หมดหรือว่าผมเป็นเนื้องอก หรือว่าผมติดเชื้อเอดส์ หมอใต้ลังเลครู่ใหญ่จูโมจึงปาจึงพูดต่อถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นผมจะทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลนะ หมอใต้พูดว่า คุณจัวมูชิงปาผมในฐานะแพทย์เจ้าของไข้ของคุณมีหน้าที่ต้องบอกกับคุณว่าผลการตรวจไขกระดูกของคุณ พวกเราสันนิษฐานเบื้องต้นว่าคุณมีอาการของโรคเซลล์เม็ดเลือดผิดปกติ จูโมจึงปานิ่งอึ้นไปราวสิบกว่านาที หมายความว่ายังไง หมอใต้พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคของคุณก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาว เลือดในตัวของจูโมชิงปาสูบฉีดขึ้นอย่างแรงหัวใจเต้นตึงๆมะเร็งเม็ดเลือดขาวเพียงแค่ได้ยินชื่อก็ทำให้รู้สึกสะพรึงกลัวหมอใต้ก้มหน้าพูด บางทีผมควรบอกกับคุณด้วยวิธีอ้อมค้อมกว่านี้แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงผลก็ต้องออกมาแบบนี้ผมคิดว่าบอกกับคุณตรงๆเลยจะดีกว่า อีกอย่างจากการสันนิษฐานเบื้องต้นของเรา นี่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดชนิดใหม่ที่อยู่นอกเหนือความรู้ของวิทยาการแพทย์ปัจจุบันพวกเรามีความเอ่อเรียกได้ว่าเอ่อเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก จูโม่จิงปางงุนงงไปหมด เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าสักวันหนึ่งตนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคำว่ามะเร็ง ซ้ำยังเป็นมะเร็งเม็ดเลือดชนิดใหม่ แม้แต่โรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆแห่งนี้ ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก เขาไม่เข้าใจด้วยสุขภาพเช่นนี้ของตน ไปผูกสัมพันธ์กับโรคมะเร็งตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หรือว่าคราวนี้จะเป็นวินาศภัยที่เลี่ยงไม่พ้นจริงๆ คุณหมอ คุณหมอบอกผมหน่อย ถ้าผมไม่เข้ารับการบำบัด จะมีชีวิตเหลืออีกนานแค่ไหน หมอใต้มองดูจูเม่อชิงปาด้วยความเวทนาพูดอย่างหนักใจ ถ้าปล่อยไปตามอาการของคุณตอนนี้ อยู่ได้อีกหนึ่งปีก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้ว หนึ่งปีเหรอ ที่แท้ผมเหลือเวลาแค่หนึ่งปีสินะ จูเม่อชิงปาหมุนตัวกลับไปด้วยสีหน้าซีดเซียว หมอใต้รีบพูด คุณจูเม่อชิงปา คุณไม่ทบทวนข้อเสนอของผมสักหน่อยหรือ ถ้าคุณยอมทบทวนสักหน่อยอ่ะ นี่เป็นการอุทิศตนเพื่อมนุษยชาติเชียวนะ หมอต้าเห็นว่าเขาดึงดันไม่ยอมจึงตบหลังเขาอย่างแสนเสียดายพลางพูด กลับบ้านไปบอกให้เมียทำของดีๆให้กิน ออกไปเที่ยวเยอะๆ หาความสุขใส่ชีวิตให้มากๆเถอะนะ จูโม่จิงปาอยากจะด่ากลับไปสองคำ พูดจาแบบนี้สมเป็นหมองั้นเหรอ แต่เขาอดกลั้นเอาไว้ หาความสุขใส่ชีวิตมากๆ เขาทบทวนคำนี้ซ้ำๆในใจ กำลังใจหมดสิ้น ทีแรกตั้งใจจะร้องไห้ให้สุดแรง แต่ปรากฏว่ากลายเป็นยิ้มอย่างอนาถแทน ในชั่วพริบตาก่อนที่จูโม่ชิงปาจะก้าวออกจากประตูโรงพยาบาล คราวพันนึกถึงแววตาถอนใจของนี่จิงหนาน เมื่อตอนเธอลาจากเธอพูดกับตนว่า รักษาสุขภาพ ทำไมเธอจึงพูดเช่นนี้ หรือว่าเธอรู้อะไรตั้งแต่แรกแล้ว เธอรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เร็วๆนี้ตนต้องเข้าโรงพยาบาลเพียงสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อครึ่งปีก่อน ตอนนั้นนอกจากถ่ายเลือดให้หมินหมินแล้ว ยังทำอะไรอีก อ่า ตอนนั้นเองจริงๆด้วย ในเมื่อตนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดระยะปลาย ทำไมร่างกายกลับไม่มีอาการใดๆเลย นี่มันไม่ตรงกับหลักการของแพทย์สมัยใหม่แม้แต่น้อย ในที่สุดจูโม่จิงปาก็นึกได้ พิษกูตูที่หนีซึ่งหนานย้ำแล้วย้ำอีกนั่น ตนโดนพิษกูตูนี้เอง เขานึกถึงสีหน้าของละมายารา ตอนที่เห็นตนลงแช่ในสระน้ำครั้งแรก นั่นมันไม่ใช่ความปิติยินดีที่การรักษาสำเร็จ แต่เป็นความหนักอกหนักใจยิ่งขึ้น พิษกูตูซึ่งตนโดนเข้าไม่เพียงไม่ได้รับการล้างออก แต่กลับฝังลึกลงในไขกระดูก กำลังกัดกร่อนชีวิตของตนอยู่เรื่อยๆ ตอนหลังหัวหน้าหูยางเคยพูดว่าเมื่อตอนปีนภูเขาหิมะ หนีจึงนานเคยบอกว่าด้วยสาเหตุบางอย่างทำให้ไม่อาจรอต่อไปอีกหนึ่งปี เขาสันนิษฐานว่าเป็นเพราะสุขภาพของใครสักคนมีปัญหา ที่แท้ใครสักคนนั้นไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นตัวเขานี่เอง และมายาราหนีจิงหนานพวกเขาคือคนที่รู้ว่าตนโดนพิษกูตู และรู้ว่าชีวิตของตนเหลืออีกไม่มากพวกเขาก็จนปัญญาพวกเขารู้ว่าการแพทย์สมัยใหม่ก็ไม่มีทางช่วย นี่คือสาเหตุที่ทำไมดีจิงหนานจึงร้อนใจอยากหาวิหารปาปาล่าให้พบโดยเร็วที่สุด ไม่ใช่เพียงเพราะชีวิตของตนเหลืออยู่ไม่มากเท่านั้นแต่เพราะเธอยังหวังจะพบวิธีรักษาตนจากในวิหารนั่นจมูจิงปารู้สึกว่าพื้นดินที่เหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้าจมดิ่งลงไปไม่หยุดที่แท้เวลาของตนก็เหลืออยู่ไม่มากมาตั้งนานแล้วจมูจิงปาโทรศัพท์ขอเงินเพื่อนมาสองหมื่นหยวนหากเป็นแต่ก่อนเขาไม่มีวันเอ่ยปากขอเงินจำนวนเท่านี้กับเพื่อนเด็ดขาด วันนี้อะไรก็ไม่สำคัญแล้วเขาต้องการหาความสุขใส่ชีวิตให้มากๆแล้วต้องทำอย่างไรจึงจะเรียกว่าหาความสุขใส่ชีวิตล่ะ จมูจิงปาไม่รู้ในโลกของเขาคำว่าชีวิตหมายถึงการท้าทายอุปสรรค ที่เป็นไปไม่ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาทำสำเร็จมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนต่อให้ล้มลงก็สามารถลุกขึ้นได้ในทันทีซ้ำอย่างลุกคือขึ้นยืนสูงยิ่งกว่าเดิมจมูจิงปาหอบเงินก้อนนั้นหนีไปจากห้องเล็กที่ถูกสาปแช่งกลด่าทุกวี่วัน เขาเริ่มออกตามเทคบาร์ปล่อยให้เสียงเพลงดังกระหึ่มกับเหล้าแรงบาดคอยอมประสาทของตนให้เฉยชาให้ตนลืมความกลัดกลุ้มกังวลทุกอย่างลืมให้หมดว่าเป็นหรือตายลืมทุกสิ่งที่เกิดเกิดขึ้นถือสิว่าเป็นแค่ความฝันมันเป็นได้แค่ความฝันเท่านั้น นี่เป็นอีกหนึ่งหัวค่ำจมูจิงปาตื่นขึ้นมาข้างถนน มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงถูกใครโยนออกมาเขาจำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นไม่ได้คนที่เดินไปมาอยู่บนถนนก็ไม่มีใครจำเขาได้ผู้ชายตัวโตที่ซุกหัวนอนอยู่ข้างถนนคนนี้เคยลงปกนิตยสารบางฉบับเคยกล่าวสุนทรพจน์ตามงานชุมนุมบางที่บัดนี้เขาก็แค่ขี้เมาข้างถนนคนหนึ่งเท่านั้นเองจมูจิงป่าขาลุกขึ้นมาอย่างทุลักทุเล ปล่อยให้สองเท้าของตนพาตัวเองไปยังสถานที่ถัดไปข้างหน้ามีแต่ทางทั้งนั้นไม่มีความจำเป็นต้องเลือกเลย ขาย่างลงไปที่ไหนก็เดินต่อไปที่นั้นรถราต้องหลีกทางให้กับตน คนเดินถนนต้องหลบหลบฉากให้พ้นหน้าใต้ฟ้าผืนนี้ค่าใหญ่ที่สุดแต่บ่อยครั้งที่เสียงดังแว่วมาจากข้างหลังจะเป็นเสียงวิพากษ์ด่าทอ นั่นเป็นคนบ้าดูสภาพสิสงสัยจะสติไม่ดี อยากตายหรือไงไอ้โง่ ไม่เป็นไรคนบ้าก็ดีคนฟั่นเฟือนก็ดีใครจะไปสน ยังจำได้ไหมคนหน้าโง่อย่างข้าคนนี้เคยเป็นที่ยกย่องอิจฉาของพวกเองแค่ไหน กลิ่นที่คุ้นเคยโชยออกมาจากด้านบนในบานประตูจงมาสิงปาเงยหน้าขึ้นราวกับกิ่งของต้นไม้แก่ๆที่ใกล้หักป้ายชื่อ The Meeting Bar ปรากฏให้เห็นแสงไฟนีออนรอบๆกำลังกระพริบ The Meeting Bar เมื่อเห็นตัวหนังสือสี่พยางค์นี้เหมือนกับถูกน้ำเย็นราดจากหัวจดเท้า จูเมื่อเฉิงป่าก็มองดูเท้าตนเองงึมงำว่าแกเป็นคนพาฉันมาที่นี่หรือ สิบกว่าปีก่อนในบาร์แห่งนี้เองที่เขานัดพบอิงเป็นครั้งแรกเมื่อสองปีก่อนก็เป็นบาร์แห่งนี้เองเช่นกัน ที่เขาใช้แอลกอฮอล์เป็นตัวบอกคำลา ยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับอิงนั่นคือครั้งที่เขาเสียสติมากที่สุด คลุมคลั่งหลังสุราออกฤทธิ์ทุกคนกลุ่มหนึ่งซ้อมจนต้องนอนโรงพยาบาลหนึ่งเดือน สิบกว่าปีแล้วสิ่งปลูกสร้างรายรอบเปลี่ยนแปลงไปหมด แสงไฟนีออนเล็กๆของมันยังกระพริบอยู่เช่นเคย ไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อยบัดนี้ตัวเขากลับเดินมาถึงที่นี่โดยไม่รู้ตัว จูเมื่อจิงปาลากขาซึ่งหนักราวกับอัดด้วยตะกั่วเดินเข้าไปสู่ประตูแห่งลิขิตของตนเองทีละก้าวนักเลงคุมบาคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาทางเขาอย่างมาดร้ายแต่กลับยิ้มแก้มปริให้เขากับธนบัตรสีแดงก้มเอวผงกหัว คุณผู้ชายเชิญทางนี้ครับ ยักษ์ปากหลั่นหนวดเฟิร์มหน้าดุกลับต้องแซงทำเป็นเสียงอ่อนเสียงหวาน จูเมื่อจิงปามองดูแผ่นกระดาษแห่งเวทมนต์แผ่นนั้นนึกในใจว่าที่แท้มันคือใจกลางที่มองไม่เห็นนั่นแต่ว่าทำไมตอนนี้ฉันถึงมองเห็นมัน เดินลอดระเบียงยาวที่มืดแคบก็มาถึงฟลอร์ดิสโก้ที่จุคนได้สามร้อยคน เสียงดนตรีดังแก้วหูแทบแตกแสงไฟหลากสีที่ส่องสายวูบวาบแพรวๆชั้นในสุดของฟลอร์ยกพื้นขึ้นเป็นเวทีขนาดเล็กหญิงสาวร่างผอมที่นุ่งน้อยห่มน้อยจนน่าสงสารกำลังเต้นนำอยู่บนนั้น วงดนตรีร็อกด้านหลังฟาดกลองจนฟ้าสะเทือนรอบๆฟลอร์มีรั้วล้อมไว้มันเป็นพื้นที่พักผ่อนสำหรับวางโต๊ะเก้าอี้แบ่งเป็นสองชั้นบนกับล่างเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ชนิดต่างๆกำลังถูกผลาญอย่างรวดเร็ว จูโม่ฉิงปามาถึงหน้าบาร์เลือกนั่งตรงมุมที่คุ้นเคย เริ่มหาความสุขใส่ชีวิตของเขาต่อ จำไม่ได้แล้วว่าดื่มไปกี่แก้วจำไม่ได้แล้วว่าตนเป็นใครนี่แหละสิ่งที่จูโม่ฉิงปาต้องการ เอ๊ะดูนั่นสิพี่ใหญ่เหมือนจะเป็นไอ้หมอนั่นอีกแล้วนะยังจำมันได้ไหมไอ้คนที่พวกเราซ้อมกันสุดมันเมื่อตอนนั้นไง ทำไมจะจำไม่ได้ไอ้ขี้เมาเมื่อสองปีก่อนโอ้ยความทรงจำแสนหวานคราวนี้ดูท่ามันอาการหนักกว่าครั้งก่อนอีกว่าแม่งเอ้ยแค่เห็นหน้ามันกู้ก็คันไม้คันมือแล้วว่ะ พวกที่เดินเข้ามาในบาร์มีด้วยกันยี่สิบกว่าคน อาชีพของพวกมันเป็นเหมือนกับพวกมาเฟียเจ้าถิ่น บาร์เหล้าแถบนี้อยู่ในเขตปกครองของพวกมันทั้งหมด ถ้าใครอยากจะก่อเรื่องต้องถามพวกมันก่อนแต่ถ้ามันจะคิดหาเรื่องใครคนคนนั้นก็ถึงคราวซวย คนที่เป็นหัวหน้าชื่อหยางเตียนหน้าสีดำคิ้วเปลวไฟจมูกสิงปากจระเข้ฟันเหลืองทั้งปาก ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมเคยชกมวยใต้ดินอยู่ที่กวางเจา ต่อมาก่อเรื่องบางอย่างทำให้ต้องหลบหนีพอเรื่องซาแล้วจึงมาเซี่ยงไฮ้ นับแต่นั้นก็สงบเสงี่ยมกว่าเดิม ครั้งเมื่อสองปีก่อนพอเห็นมันจนเมื่อชิงปาเขาก็ไม่ชอบใจ ไม่ชอบที่ใครทำให้รู้สึกกดดันเมื่อครั้งที่สภาพจิตของจูโมชิงปาตกต่ำที่สุด มันออกหน้าท้าทายทั้งคู่คุยกันไม่ลงรอยก็ลงไม้ลงมือสุดท้ายจบลงที่จูโมชิงปาถูกหามส่งโรงพยาบาล ตอนนั้นหยางเตียนได้ข่าวว่าไอ้คนคนนั้นยังไม่ตายก็โล่งใจ เพียงแต่นึกไม่ถึงว่าผ่านไปสองปีคนคนนั้นบังอาจกลับมาอีกมันนึกในใจว่าเข้าท่าน่าสนใจจริงๆหยางเตียนพาลูกน้องยกขโยงใหญ่มาที่หลังบาร์ตบหัวจูโมชิงปาแล้วพูดว่า นี่สหายเอ็งยังจำข้าได้ไหม จูโมชิงปารีตามองครั้งหนึ่งเมื่อเห็นหยางเตียนหัวเราะแล้วชูแก้วเหล้าขึ้นมา มามามาชนแก้ว พูดจบก็วางแก้วเหล้าลงบนบาร์อย่างแรง น้ำเหล้าหกกระเด็นออกมาจำนวนมากขณะที่หัวของเขาก็ฟุบลงไป หยางเตียนยักไหล่หัวเราะจิกหัวของจูโมชิงปาขึ้นมาพูดว่า เฮ้ยจำไม่ได้แล้วหรือเอ็งจำข้าได้แม่นเลยว่ะเฮ้อ พูดจบเขาก็ตบหน้าจูโมชิงปาอย่างแรง จูโมชิงปากำลังอยู่ในสภาพเสียศูนย์ขณะตัวเองยังจำไม่ได้เขาจ้องมองใบหน้าอัปลักษณ์นั้นเหมือนจะรู้จักเป็นใครกันนะ หยางเตียนพยักหน้าจำข้าได้แล้วสินะว่ายังไงคราวนี้ไม่กล้าหือแล้วหรือมองข้านี่หลบทำไมเห็นแค่ตัวควายๆของเอ็งข้าก็สะอิดสะเอียน พูดพลางก็เปลี่ยนน้ำเสียงเป็นสมเพชเวทนา เอ็งกล้ากลับมาที่นี่อีกทำไมไม่กลัวพวกข้าอาจตายหรือยังไงวะหรือว่าไม่เห็นข้าหยางเตียนอยู่ในสายตา ทุย เขาขากเสลดลงไปในแก้วเหล้าของจูโมชิงปาจิกหัวของจูโมชิงปาพูดว่าซดมันลงไปซดแล้วข้าจะปล่อยเอ็งไป รอบข้างพากันหัวเราะชอบใจ จูโมชิงปาคล้ายกับฟังคำพูดของหยางเตียนรู้เรื่องชูแก้วเหล้าขึ้นมาเคาะโต๊ะหนึ่งทีพูดว่าชนแก้ว จากนั้นก็เงยหน้าทำท่าจะซดเหล้า หยางเตียนมองดูด้วยความพอใจมันชอบเห็นผู้อื่นยอมสยบให้โดยเฉพาะคนที่รูปร่างคล้ายจะสูงใหญ่กว่ามันแต่ทว่า จูโมชิงปาพลันสะบัดข้อมือเหล้าปนเสลดทั้งแก้วสาดเข้าเต็มหน้าของหยางเตียน ส่วนตัวเขาก็หัวเราะเสียงดังลั่นเอาแก้วเปล่าเคาะบาร์อย่างสนุกสนาน หยางเตียนโกรธจัดจนหน้าเขียวใช้แขนเสื้อเช็ดเหล้าบนหน้าตวาดเสียงเหี้ยม รนหาที่ตายนะมึงหมัดเหล็กที่มีพลังมากกว่าสองร้อยแปดสิบกิโลกรัมพุ่งเข้าใส่ดั้งจมูกของจูโมจิงปาในทันที บางทีอาจเป็นเพราะหมัดของหยางเตียนตรงจนเกินไปหรือเป็นเพราะอยู่ใกล้จูโมจิงปามากไปหน่อยหรือเป็นเพราะออกหมัดช้าไปนิดเอาเป็นว่าจูโมจิงปาเหมือนจงใจเหมือนไม่จงใจเบี่ยงหลบหมัดตรงของหยางเตียนได้อย่างเป็นธรรมชาติมากพร้อมกับหมุนตัวเวียงศอกคว้าหัวของหยางเตียนกระแทกกับหน้าโต๊ะบาร์อย่างแรง จนกระทั่งกระเด้งกระดอนกลับขึ้นมาน้ำลายแตกกระจายไปทั่วหน้ามืดตาลายจำอะไรไม่ได้ หยางเตียนตั้งสติกลับมาใหม่ถอยหลังหนึ่งก้าวจ้องมองไอ้ขี้เมาตรงหน้ายังตกตะลึงเร็วมากเร็วเกินไปอย่างกับคนละคนกับเมื่อสองปีก่อน มันกำลังหวาดระแวง ไอ้หมอนี่มันเมาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแกล้งเมามันมาแก้แค้นเมื่อสองปีก่อนใช่หรือไม่ ลูกสมุนคนหนึ่งของหยางเตียนเห็นว่าพี่ใหญ่เสียท่าจะอยู่เฉยได้อย่างไรมันหยิบขวดเบียร์ใกล้มือขึ้นได้ก็ฟาดหัวจูโมชิปาอย่างจังทันที หมายจะให้หัวแตกเลือดอาบ แรงฟาดอย่างจังนี้ทำให้จูโมสิงปาได้สติเล็กน้อย เมื่อกี้มันเป็นความรู้สึกอะไรกันนะ เจ็บงั้นหรือ หือ หรือว่าเช้าแล้วทำไมฉันยังอยู่ในบาร์คราวนี้ไม่มีใครจับโยนออกไปข้างนอกหรือไง แก้วยังอยู่ในมือสงสัยจะดื่มมากไป นี่แม้แต่เหล้าก็ดื่มได้น้อยกว่าเดิมแล้วหรือนี่ เหล้า จูโมสิงปาตะโกนอีกครั้ง ไม่สนไม่มองเหล่าอันธพาลที่ล้อมอยู่รอบตัว ยังเตียนสะดุ้งอีกเฮือกใหญ่ ไอ้หมอนี่หัวของมันทำจากเหล็กหรือยังไง โดนฟาดด้วยขวดเบียร์ขนาดนั้นยังไม่เป็นไร จูโมเจียงเปาเคาะแก้วกับโต๊ะใส่หยางเตียนร้องเหล้าเอาเหล้ามา หยางเตียนเห็นอาการเช่นนี้คล้ายกับไม่ได้เล่นละคร การโจมตีเมื่อครู่ต้องเป็นความบังเอิญแน่ๆแม่งเอ้ยสวยชิบหาย โดนศอกมันได้แบบงงๆมันพุ่งเข้าไปใหม่หิ้วคอจูโมเจียงปาขึ้นมาตะคอกเหี้ยม เอ็งนึกว่าตัวเองเป็นใครบังอาจมากลางในถิ่นของข้า คราวนี้จูโมเจียงปานึกออกแล้วตาเขาลุกวาวย้อนกลับมาคว้าคอเสื้อของหยางเตียนพูดด้วยน้ำเสียงกึ่งชอบใจฉันจำแกได้แล้วแกคือไอ้คนที่ซ้อมฉันเมื่อคราวก่อนหมัดหนักดีนี่มาชกมาเลยฉันจะปล่อยให้แกชกให้ตายไปเลย หยางเตียนกลับงงคำขอนี้ถูกใจที่แท้ไอ้หมอนี่อยากมาตายแต่แล้วก็ได้ยินคำขู่ของจมูจิงปา แต่ถ้าแกชกฉันไม่ตายแกตาย หยางเตียนในตอนนั้นยังไม่ได้สำเนียกถึงความน่ากลัวของคำขู่นี้นึกในใจว่าไอ้นางโง่พร้อมกับกระชากเสียงเอ็งร้นหาที่เองนะ อีกหนึ่งหมัดชกออกไปสุดแรงเกิดแต่กลับต้องใช้มือซ้ายกุมข้อมือขวาแล้วร้องลั่น เพราะโจเมอร์จิปาขนาดนี้ไม่รู้ไปคว้าเอาเก้าอี้เหล็กตัวหนึ่งมาขวางไว้กลางอกตั้งแต่เมื่อไหร่ กันไปเมื่อครู่ของหยางเตียนฟาดเข้าใส่ท่อนเหล็กบนเก้าอี้อย่างจังโชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่กระดูกแตกคาที่ โจเมอร์จิงปาในตาเลื่อนลอยพูดว่าอย่าอย่าชกตัวแบบนั้นมันไม่รู้สึกชกตรงนี้ เขาชี้ที่หัวของตัวเองชกตรงนี้ หยางเตียนยังกุมข้อมือยืนเต้นอยู่กับที่ตะคอกว่าไอ้ลูกหมาบาดซบเล่นมันเอาให้ตายลูกสมุนยี่สิบกว่าคนรับคำลุมเข้าใส่ทันทีในพริบตาเดียวก็ล้อมโจมจิงปาจนไม่เห็นตัว